Hello, what's up guys? Welcome to Away Cat Gaming Channel นะฮะ ก็อยู่กับรายการ Away Cat Gaming Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Happy Wheel เกมเป็นยังไง Happy Wheel ก็เข้าไปดูในเกมเลย ผมก็เล่นได้ สักสองพักแล้วก็ลองมาดูกันHappy Wheel เขาบอกว่าเกมนี้แม่งเกรียน แล้วผมก็ดูอะไรวะเนี่ยทำอะไรอะให้ทำอะไรอะ ให้ทำอะไรอะ อ๋อ ไอสัตว์แม่งปลาก่อนกูอีก เอาดีกันแม่งเกรียนกู ชิบ หยิบอะไรวะหยิบอะไรหยิบนี้ ลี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 แม่งเกรียนอะ อะไรแกลกอะไรวะ เอ้ยชิบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกรียนว่ะ ลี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  อึบชิบชิบเป็นไงแม่นเวล่ะ เอ้ยลบ เอ้ยเข้าหัวนั่นนะ หยิบปลายดาบด้วย ไอเด็ก help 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 me help me เหี้ยอะไรหอโอ้โหแม่งเข้ามาหาเลย นั่นไงเข้าหน้ากูเต็มๆตายไปนั่นนะ เรียบร้อยครับไม่เหลือครับ เกรียนว่ะสัส แม่งเกรียนผม โอ้โหนั่นไงนั่นไงเลือดสาด ถ้าผมยังขยับตัวได้แปลว่าผมโอ้ไปไปไป ด่านหาอะไรวะเนี่ย ด่านนี้ต่อไปUFO Pay now Pay now Reloading โอเค มันคืออะไร เขาบอกให้ทำอะไร skip แล้ว เอ้า ก็ดูที่เท่าที่เห็นแล้วกัน ว่ายาน UFO เนี้ยมันโหดขนาดไหน แม่งผูกติดกับคนไว้ด้วย เสียงอย่างนี้น่าจะไม่เหลือ ศาสตร์โอเค แหลกๆปะ ถ้าคนดูแหลกๆก็ขอโทษด้วยนะ โอเคด่านฟาร์ม เกมนี้แม่งบั่นทอนกูจริงๆ เฮ้ย อะไรวะ ดิ้นเหมือนปลาชะดงเลย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ท่าดิน โอ้โห ไปเถอะด่าอะไรไม่รู้ ต่อไปก็ QU Boss ฆ่าบอส โอเค โอ้โหมีกระโดดเตะหน้าบอสด้วย ไม่ นี่มาแล้วทำไมเลยเอาเต็มที่เลย เอาเลย ผมไม่ตายแล้ว หน้าบอส มันไม่เป็นไรเลยนะ รู้สึก แม่ง โอเคกูมันเป็นอย่างนี้ มันยังนะติดนะ ติด เฮ้ย กระโดดถีบหน้า รู้สึกก็แม่งก็ไม่ค่อยจะเป็นไรเลย ถ้าเกิดจะลงมาอย่างนี้นะ กูเลือกไม่ฆ่าดีกว่า <laughs> Dead Bell Dead Ball Dead Ball อะไรวะเนี่ย แม่งเอาเลย Space bar to start กูกด space bar แล้วเนี่ย อ๋อ โอเคปะ ใครทักอะไรมาวะ ไม่ว่างครับแชทเกมอยู่ โอ้ด่าอะไรวะเนี่ย ไม่ชอบเลย Good หรือ Good หรือ อัดอยู่อย่ามากวนฉัน โอ้ไร้สาระมากจริงๆแหลกด้วยเนี่ย ก็ถ้าเกิดแหลกไอก็ผมก็ขออภัยด้วยละกันเพราะผม render ไฟล์เกมวอลฟรี part สุดท้ายอยู่นะ เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวไปชมได้แล้วโอ้ย ไปไหนไม่รู้ ไม่มีจุดมุ่งหมาย โอเคด่านต่อไปซอมบี้เกส เดี๋ยวเกมต่อไปก็คงจะคาดไปไม่ได้เลยนะครับ เกมอะไรรู้ไหมครับ The Sim ครับ Help me my father เป็นพ่อมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ นั่นไง กูเฮลมึงไม่ได้แล้วขนาดแค่นี้กูยังเอาไอ้นี่ปักหัวตัวเองเลย โอ้ บั่นทอนกูจริงๆเลยก็สองด่านก็พอแล้วนะ เราอัดน้อยๆไปไม่ต้องอัดเยอะ เพราะว่า The War Free นี่แม่งก็ ไอ้นี่ละ40 นาทีละ โอ้ย เอ้ยแหลก เขาแหลกอะไรก็ขอโทษ อย่างรุนแรงอะไร โอ้ย อีกสักด่านหนึ่งแล้วค่อยไปนะ เหมือนกับมาไม่ค่อยมีอะไรหรอก เกมเนี้ย ฮ่าฮ่า ก็เข้ามาเล่นๆเฉยๆ เห็นเพื่อนมันบอกว่าลองมาเล่นเกมนี้ดู น่าสนุก ก็เลยลองเล่น เฮ้ออะไรอะ ลงมาดิดาบ ลงมาดิ อ๋อปลา เลือกปลา อ๋อ เดี๋ยวอย่าลงเดทจะลงเดทนั่นไงกูว่าแล้ว ไม่ อย่าลงเดทนะ บอกว่าอย่าลงเดทนี่ อย่าลงเดทนะเว้ย อย่าลงเดทนะเว้ย โอ้โห แม่งเฟี้ยงทิ้งอย่างเดียวเลย อะไรอะ อะไรเย้ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่เข้ามาเล่นๆเฉยๆนะ แต่ขอแบบไม่เยอะนาทีมาก พวกเกมพวกเนี้ย สำหรับวันนี้ผมก็ให้ดาวเขาด้วย เอ้า เราไม่มีสมาชิกเหรอ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ๋อ ไม่อยากจะทำให้คลิปยาว นะ บายครับ ขอบคุณที่รับชมด้วย ถ้าเกิดชอบอะไรก็ขอให้กด Subscribe ด้วยนะครับ บายครับ